พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาชมความเกรี้ยวกราดของ Suzuki GSX 1300R Hayabusa ที่กำลังทดสอบอยู่ในขณะนี้โดยนิตยสารหรือว่าสื่อมวลชนของอังกฤษที่มีชื่อว่า Motorcycle News จากภาพเราจะเห็นครับว่าเจ้า Hayabusa นั้นมีความเกรี้ยวกราดอย่างแท้จริง มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดเกินกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฉพาะแค่เกียร์ 5 นะครับก็ชน 300 แล้ว แต่ว่าได้มีการล็อกตัวเลขความเร็วบนเรือนไมล์ไว้เพียงแค่ 300 เท่านั้นครับ อดีตความยิ่งใหญ่ของ Suzuki GSX 1300R Hayabusa นั้นเริ่มต้นในปี 1999 ซึ่งในปีนั้นได้มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ มันคือซุปเปอร์สปอร์ตเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,300 ซีซีรุ่นแรกของโลกที่สามารถทำความเร็วได้สูงสุดเกินกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในปีแรกของการเปิดตัวนั้นนะครับได้มีการทดสอบโดยสื่อมวลชนของอังกฤษและยุโรปทุกคน มันสามารถทำ top speed ได้สูงสุดถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่นั่นคือตัวเลขเรือนไมล์ติดรถ ภายหลังมีการตรวจสอบโดย GPS ปรากฏว่าทำ top speed ได้สูงสุดอยู่ที่ 312 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นสถิติโลกใหม่ล่าสุดทำลายสถิติเดิมที่ CBR 1100 XX Super Blackbird ของ Honda ที่เคยทำไว้ 303 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปได้อย่างงดงามทีเดียวครับ และหลังจากที่ Suzuki GSX 1300R Hayabusa ได้สร้างความเกรี้ยวกราดเป็นทั่วโลก ภายหลังคาวาซากิได้มีการเปิดตัวรุ่น ZX-14R ออกมาต่อกรด้วย และสามารถเชือดเฉือน Hayabusa ไปได้อย่างสบายๆ เพราะว่าเครื่องยนต์ใหญ่กว่าถึง 1,400 ซีซี Suzuki เองก็มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ เพิ่มพลังแรงม้าสูงสุดจาก 175 แรงม้าขึ้นเป็น 197 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที ในรุ่นปัจจุบันนี้ที่ยังคงวิ่งกันอยู่นะครับ แต่สุดท้ายก็โดน ZX-14R สวนกลับคืนไปอีกครั้งหนึ่ง จากจุดเริ่มต้นของ Hayabusa ในปี 1999 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 19 ปี กระแสข่าวล่าสุดนั้นได้มีการยืนยันเข้ามาครับว่า Suzuki นั้นกำลังจะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่กับเจ้า Hayabusa ในครั้งนี้ของปี 2018 จากข้อมูลเชิงลึกนั้นมีการยืนยันเข้ามาครับว่ารหัสตัวเลขของ GSX 1300R นั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก 1,300 ซีซีเป็น 1,400 หรือ 1,500 ซีซีซึ่งจะเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคัน ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมแม้แต่น้อย ต้องบอกเลยครับว่าให้จับตามอง Hayabusa ของปี 2018 ให้ดีๆครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะมีการติดตั้งระบบ turbocharger เข้าไปก็เป็นได้ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวออกมาอยู่อย่างต่อเนื่องครับว่า Hayabusa นั้นอาจต้องมีการขยับแผนในการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ไปดักรอล่วงหน้ากับ ZX-14R Supercharger ขึ้นอยู่กับว่านะครับผู้บริหารของ Suzuki ในญี่ปุ่นจะตัดสินใจอย่างไรกับ Hayabusa ตัวใหม่ จะเป็นการปรับปรุงเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียวโดยการเพิ่มปริมาตรเข้าไป และปรับดีไซน์รูปโฉมภายนอกให้มีความปราดเปรียวเพียวบางมากขึ้นขณะเดียวกันนั้นระบบ turbocharger ที่เตรียมไว้จะเปิดตัวมาเลยหรือไม่ หรือเก็บเอาไว้ก่อนเป็นหมัดที่ 2 ในการสวนคืนกับ ZX-14R ในอนาคต ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้ต้องดูกันยาวๆ Hayabusa เริ่มต้นที่ 175 แรงม้าเมื่อ 19 ปีที่แล้ว ปัจจุบันอยู่ที่ 197 แรงม้า อนาคตจากนี้ไปจะอยู่ที่ 200 เท่าไหร่ มาลุ้นกันครับที่งาน EICMA Show 2017 ที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ระหว่างที่ 7 ถึง 12 พฤศจิกายน 2560 ที่จะมาถึง มาปิดท้ายกันที่ภาพความเกรี้ยวกราดของ GSX 1300R Hayabusa ที่วิ่งทะลุเกินกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปได้อย่างสบายๆ ซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซี รุ่นปัจจุบันนี้ที่ว่าแรงๆนะครับ ยังไม่สามารถทำอะไรกับเจ้า Hayabusa ได้ นับเป็นความยิ่งใหญ่ของ GSX 1300R อย่างแท้จริง เรื่องราวของ Suzuki กับ Hayabusa ตัวใหม่ 2018 นั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ